หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่สามประจำวันอังคารที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับวันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ดีเหลือเกินนะครับสำหรับการเทรดวันแรกนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ โดยภาพของ SET Index เองก็เรียกว่าเปิดหัวได้สวยมากนะครับปิดเขียวเลยมูลค่าการซื้อขายเรียกว่าคึกคักมากนะครับส่วนในฝั่งของนักทุนเองนะครับคนที่พวกเรารอคอยกันมาแสนนานนะครับนักทุนต่างชาติวันนี้ก็โชว์ฟอร์มต่อเนื่องนะวันนี้หวดไปอีก หกพัน กว่าล้านบาทก็ถือว่าเป็นแรงซื้อที่เข้มแข็งมากๆนะครับยังยังไม่พอนะครับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับหลังจากแห้งเหือดจากเรื่องของสปอนเซอร์มานานนะครับวันนี้เราได้รับสปอนเซอร์แล้วนะครับจากเพื่อนๆทั้งสองท่านนะครับอันได้แก่คุณพี่จีราภาแล้วก็คุณพี่อัมพรครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับพอร์ตการลงทุนโตวันโตคืนปราศจากโควิดด้วยแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจจะร่วมสนับสนุนรายการนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างของ YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับวันนี้ SET Index นะครับก็ปิดบวกไปถึงสิบสามจุดนะครับปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับปรับตัวขึ้นถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเอเชียและก็อาเซียนด้วยนะครับโดยระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเรียกว่าเป็น New High นะในรอบ สิบห้า เดือนเลยแหมมาได้แบบแข็งแกร่งมากซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมก็ยังคิดว่าวันนี้ตลาดมันน่าจะเป็นภาพของเก้ๆกังๆนะดูท่าทีว่านักทุนสถาบันจะขน LTF มาขายหรือเปล่าหรือว่าฝรั่งน่ะที่ซื้อกันต่อเนื่องมาตลอด แปด วันทำการที่ผ่านมาวันนี้จะซื้อต่อไหมนะครับตอนแรกคิดว่าจะเก้ๆกังๆนะแต่ปรากฏว่าเปิดมาไม่รอเลยนะครับวันนี้เดินหน้าบวกอย่างแข็งแรงมากนะครับโดยการปรับตัวขึ้นวันนี้เนี่ยเราปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าเอเชียโดยเฉลี่ยที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาเซียนนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือความเหมือนกันของเอเชียวันนี้นะครับน่าจะเป็นในเรื่องของหน้าหน้าเทรดซะมากกว่านะครับคือถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปในปีที่แล้วเนี่ยคือมันเป็นปีที่ฝั่งของเอเชียเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยถูกถอยถูกขายออกไปค่อนข้างเยอะนะคือกลับไปที่ฝั่งของตะวันตกนะครับที่อเมริกาที่ยุโรปก็ว่ากันไปนะครับโดยเอเชียเนี่ยเป็นฝั่งขาย แต่ว่าในรอบของอ่าเปิดปีใหม่มาเนี่ยคืออาการมันคล้ายๆกับว่าไอ้ที่ขายไปเยอะๆน่ะมันก็ได้เวลากลับมาซื้อหรือเปล่านะครับเราเลยเห็นแรงซื้อเข้ามาเป็นเขาเรียกว่า basket order นะครับในกลุ่มที่ถูกขายกันไปเยอะๆในปีที่แล้วนะครับซึ่งตลาดหุ้นไทยเองน่ะก็อยู่ในกลุ่มที่ถูกขายนะคือปีที่แล้วน่ะเราโดนนักทุนต่างชาติขายไปทั้งสิ้นประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญนะก็ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นพอเปิดปีมาน่ะไอ้กลุ่มที่ถูกขายน่ะนะครับก็เป็นกลายเป็นกลุ่มที่เริ่มพลิกกลับมาซื้อนะครับไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับโดยปีที่แล้วนะกลุ่มที่ถูกซื้อน่ะมีเพียงไม่กี่ประเทศนะมีเพียงแค่จีนอินเดียอินโดนีเซียแล้วก็ญี่ปุ่นนะที่เหลือเป็นภาพของการขายหมดเลยนะครับวันนี้มันก็เลยเป็นภาพที่เปิดปีมานะครับก็กลับจากขายมาเป็นซื้อกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นตัว drive ให้ตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้เนี่ยมันขยับขึ้นนะรวมถึงทั้งโลกด้วยนะผมว่ามันน่าจะเป็นภาพของการแสดงออกของตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนนี้นะคือเมื่อคืนนี้เนี่ยดาวโจนส์ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะปรับตัวบวกด้วยนะครับซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าโอไมครอนเองเนี่ยนะครับคือดาวโจนส์ปิด all time high เลยคือเขาเขาพยายามแสดงออกว่าโอไมครอนเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่กับเศรษฐกิจนะคือแม้ว่าการแพร่ระบาดมันจะรวดเร็วนะครับรุนแรงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับหรือการเสียชีวิตอ่ะมันยังอยู่ในอัตราที่ต่ำนะครับถ้าเกิดว่าสามารถได้วัคซีนที่เพียงพอนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดแพร่ระบาดมากแต่ตายน้อยนะครับมันก็แปลว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันก็ยังเดินได้นะมันยังเดินได้ต่อนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูรายละเอียดของดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือก่อนหน้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะเวลาตลาดหุ้นดาวโจนส์ขึ้นอ่ะ มันจะสลับกลุ่มกันขึ้นนะครับบางช่วงก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีใช่ไหมบางช่วงก็เป็นหุ้นเปิดเมืองบางช่วงก็เป็นหุ้น growth stock บางช่วงก็เป็นหุ้น value stock มันจะสลับกันไปสลับกันมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นของดาวโจนส์เมื่อคืนนี้คือแม่งมันขึ้นยกทุกกลุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานธนาคารเทคโนโลยีเปิดเมืองคือมันไปหมดเลยไงอ่านึกออกไหมมันมันกำลังจะบอกว่าเฮ้ยโอไมครอนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่กับเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจมันสามารถไปได้ด้วยตัวของมันเองนะครับใครจะไปในแนว growth ก็ไปใครจะเป็นแนวเปิดเมืองก็ไปใครจะเป็นแนวเรื่องของเทคโนโลยีมันก็ไปไงอ่าเพราะงั้นพอดาวโจนส์มันแสดงออกในภาพที่ผมว่ามันเลยทำให้นักลงทุนทั่วโลกเริ่มมีความมั่นใจว่าเฮ้ยขนาดพี่ใหญ่อะยังยังเอาอยู่นะเขาไม่ได้กลัวแล้วโอไมครอนแล้วแล้วกูจะมากลัวอะไรกันมากมายอะไรประมาณนี้นะเราก็เลยเห็นหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นเรียกว่าแทบจะทั้งโลกเลยในวันนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับเราเห็นเพื่อนๆเปิดโบกนี้เราก็มีความมั่นใจกับเขาด้วยนะครับตอนเช้าเนี่ยเราก็เปิดกระโดดไปเจ็ดจุดนะครับแล้วก็เปิดกระโดดไม่พอเราก็เป็นภาพของการ sideway เป็น sideway up นะซึ่งถ้าเกิดไปดู time frame ห้านาทีเราจะเห็นว่า การ sideway ในวันนี้เนี่ยเป็นการ sideway ที่เรียกว่าแข็งแรงสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่มีแรงขายกระแทกมาแรงๆเลยซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างสวยนะแล้วก็ตอนตลาดปิดมีจุดที่น่าสนใจอยู่หนึ่งเรื่องคือให้เพื่อนไปดู time frame ห้านาทีนะจะเห็นว่า SET Index ก็เป็นการปิดแบบปิดกระโดดบวกไปสองจุดเลยแล้วก็ไปดูแท่ง volume นะเพื่อนๆนะจะสังเกตว่า volume ตอนแท่งปิดตอน เอ ที ซี เนี่ย มันเป็นแท่งเบิ่มเลยมหาศาลมากๆนะใหญ่จริงๆเลยใหญ่กว่าทุกๆแท่งของวันนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าตลาดเนี่ยมีความมั่นใจมากว่าเฮ้ยพรุ่งนี้น่าจะเดินหน้าต่อแล้วนะถึงมีแรงซื้อเข้ามาเรียกว่าหนาแน่นขนาดนี้นะแล้วก็วันนี้เองเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการตอบคำถามนะคือคนก็กังวลมาตลอดสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเฮ้ยต้นปีหน้านะปีหกห้าเนี่ยไอ้พวก LTF ที่ซื้อมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยมันจะครบเจ็ดปีปฏิทินแล้วนะมันจะขายได้แล้วนะนะครับคนก็กังวลว่าเฮ้ยจะมีแรงขายออกมาจาก LTF หรือเปล่าซึ่งวันนี้มันก็เป็นการแสดงออกเห็นว่าเฮ้ยไอ้แรงขายพวกนี้มันอาจจะมีบ้างนะแต่มันทำอะไรกับ Set Index ไม่ได้เลยนะแม้ว่า Set Index จะอยู่ในที่โซนบนนะ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆแล้วเนี่ยคนก็กังวลว่าเฮ้ยจะมีแรงขายหรือเปล่านะครับแต่ปรากฏว่าต่อให้มีแรงขายนะมันก็ไม่สามารถกดตลาดได้นะครับซึ่งอีกมุมนึงผมคิดว่าคนเองก็อาจจะไม่กล้าที่จะขายด้วยนะเพราะไม่รู้ว่าขายแล้วจะเอาเงินไปไว้ไหนไงสมมติว่าขาย LTF เอาไปเข้าคริปโตก็โดนภาษีรออยู่นึกออกไหมเออถ้าใครตามข่าวจะเห็นว่าเขาเตรียมที่จะเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีนะประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยเพราะงั้นมันไม่มีทางเลือกก็เก็บเงินเก็บนะไว้ที่ LTF ดีกว่าลุ้นอีกหน่อยแล้วกันนะครับก็แหมไหนๆมันก็ขึ้นมาแล้วนะการขาดทุนมันอาจจะพลิกมาเป็นกำไรในอนาคตก็ได้นะคนก็เป็นลักษณะการกอดหุ้นกันไว้อีกสักหน่อยหนึ่งละกันนะครับ ส่วนประเด็นในเรื่องของ transaction tax นะของเรื่องภาษีหุ้นเองของขาขายนะที่บอกว่าจะเก็บกัน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนมีนานะก็เท่าที่ผมเช็คซาวมาเนี่ยนะครับเห็นว่าจะเอากันแน่นะเดือนมีนาเพียงแต่ว่าไอ้ตัวเลข ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าล้านละ หนึ่งพัน อ่ะอาจจะไม่ถึงนะเออหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเรียกว่ากระทรวงการคลังแกก็โยนหินถามทางมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งปรากฏว่าได้รับสหบาทากันเต็มที่เลยทั้งฝั่งที่เป็นคนที่ไม่ใช่กองเชียร์รัฐบาลก็พร้อมที่จะด่าอยู่แล้วนึกออกไหมส่วนคนที่เป็นกองเชียร์รัฐบาลเองเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยก็เชียร์กันจังเลยแต่พอเห็นภาษี transaction tax แบบนี้ล้านละ หนึ่งพัน ปั๊บโอ้โหเปลี่ยนข้างทันทีด่ากันเช็ดเลยเพราะฉะนั้นกองเชียร์เริ่มกลายเป็นศัตรูแล้วผมว่ารัฐบาลอาจจะต้องมีการถอยนะแต่ว่าอาจจะเป็นถอยในลักษณะที่ว่าอาจจะไม่ใช่ล้านละ หนึ่งพัน ละอาจจะต้องถอยตัวเลขลงมาให้มันดูสมเหตุสมผลมากกว่านี้นะครับเพราะงั้นประเด็นของ LTF จะเห็นเป็นภาพชัดเจนว่าอ่าไม่รู้จะเอาเงินไปไหนเก็บไว้ที่ในหุ้นดีกว่าและตลาดหุ้นกำลังมีโมเมนตัมที่ดีนะก็เรียกว่ากัดฟันถือกันอีกไว้หน่อยละกันนะครับ คราวนี้มาดูหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังในเทปที่ผ่านมาเนาะโรงไฟฟ้ายังคงแข็งแกร่งมากนะครับโมเมนตัมมันไม่ใช่ดีแค่วันที่สามสิบธันวานะดูย้อนกลับไป สองสาม อาทิตย์เนี่ยโมเมนตัมของโรงไฟฟ้ามาดีจริงๆนะครับวันนี้ Gulf Energy ทำ all time high ต่อนะบวกไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็พยุงตลาดได้ถึงสองจุดนะครับส่วนตัวที่สองก็จะเป็นตัวของ ซี พี เอฟ นะครับวันนี้บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะเป็นประเด็นเล่นในเรื่องของหมูแพงด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ใครที่ไปเดินตลาดก็เห็นว่าหมูในกิโลละสองร้อยใช่ไหมซึ่งตามข่าวเขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานหมูในประเทศไทยน่ะมาจากเกษตรกรนะครับซึ่งเกษตรกรเองเขาบอกว่าท้อแท้ใจนะครับมอบตัวเลิกขายหมูกันไปเยอะแล้วนะครับไปขายของออนไลน์ดีกว่านะครับแต่ว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันคือผู้ประกอบการยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยห้าเจ้านะครับซึ่งพวกเนี้ยเลี้ยงหมูในระบบปิดไงเพราะฉะนั้นหมูพวกเขาน่าจะรอดนะครับก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากประเด็นที่ราคาหมูมันพุ่งขึ้นมานะครับกิโลละสองร้อยนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ เอ โอ ที นะก็ปรับตัวขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นเรื่องของโอไมครอนแหละนะครับเห็นต่างประเทศเขาเริ่มเอาอยู่นะอ่ะเราก็คิดว่า เอ โอ ที ก็น่าจะไหวเหมือนกันก็บวกมาเบาๆนะประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังลังเลลังเลอยู่นะเพราะว่าเหมือนประเทศไทยมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่กดตลาดในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ผมว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอาการมันเป็นเหมือนว่าหุ้นน่ะมันเล่นนำมาตลอดทั้งปีนะในปีหกสี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ว่าโดดเด่นมากแล้วหุ้นมันก็อยู่โซนบนบนนะครับมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ ถูกขายทำกำไรแล้วก็เอาวนเข้าไปหาซื้อกลุ่มอื่นกันบ้างนะครับส่วนในกลุ่มนึงก็จะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะวันนี้ถูกเทขายกันเยอะเลยนะครับก็อาจจะเป็นไปในเรื่องของโอไมครอนที่คนเริ่มเชื่อแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นนะครับส่วนกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยที่กดตลาดก็จะเป็นตัวของ True นะพยายามหาข่าวอยู่เหมือนกันก็ หาไม่เจอนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าหุ้นตัวนี้มันเล่นกันมาสี่วันแล้วตั้งแต่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาใช่ไหมแล้วก็วันนี้มันติดแนวต้านที่ สี่บาทแปดสิบ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการล้างไพ่นะครับเรื่องของการเคลียร์ position กันแล้วก็หารอบเล่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับวันนี้เนี่ยในฝั่งของหน้าหุ้นนะครับก็เป็นหน้าหุ้นที่ฝรั่งเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้น Big Cap นะครับแต่ว่าลักษณะของ Big Cap ที่ฝรั่งซื้อเนี่ยจะเป็นเน้นไปที่ Big Cap ที่เป็น Domestic ซะส่วนใหญ่เลยนะครับพวกโรงไฟฟ้านะครับสนามบินนะครับเรื่องของกลุ่มอาหารธนาคารอะไรประมาณนี้นะก็เป็นกลุ่ม Domestic นะครับแต่ว่ากลุ่มที่เป็นลักษณะที่เป็น ต่างประเทศนะครับเรื่องของ ส่งออกอะไรต่างๆนะก็อาจจะเป็นภาพของการทำกันอะไรกันบ้างก็ไม่ว่ากันนะ คราวนี้มาดูกลุ่มของนักลงทุนกันบ้างนะครับวันนี้นักลงทุนสถาบันเนี่ยก็ขายติดต่อกันเป็นวันที่สองนะขายไป สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทรวมสองวันก็ สามพันสามร้อย นะครับก็คงเป็นอารมณ์ของ LTF ที่คนก็บางคนก็แหมอดกันมาเจ็ดปีนะไม่ไหวแล้วแม่งก็ขอขายสักนิดนึงก็ออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะประมาณสัก สองพัน ส่วนนักทุนต่างชาติมาเต็มข้อเลยนะครับวันนี้ซื้อไปสุทธิ หก พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับก็เป็นการซื้อติดต่อกัน เก้า วันทำการรวม เก้า วันเนี่ยแกหวดหุ้นไทยไปแล้ว สามหมื่น ล้านบาทนะอ่าเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของนักทุนสถาบันก็เป็นลักษณะของการอ่า trim LTF ออกมาบ้างนะแต่ว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าฝั่งของฝรั่งนะเป็นภาพของ basket order คือซื้อนะครับเอเชียเลยนะครับหลังจากปีที่แล้วขายมาเยอะปีนี้กลับมาเก็บหุ้นกันดีกว่านะครับแล้วมันก็เป็นช่วงที่ต่างชาติเองเขาก็เข้าสู่ฤดูกาลของการสะสมหุ้นเพื่อเตรียมรับปันผลด้วยนะครับเพราะว่างบการเงินของปี หกสี่ เนี่ยมันจะต้องประกาศภายใน หกสิบ วันหลังสิ้นงวดใช่ไหมมันก็ต้องประกาศภายในสิ้นเดือนกุมภานะครับจากนั้นประกาศงบปีปั๊บมันก็จะเป็นการประกาศจ่ายปันผลของปี หกสี่ ด้วยนะครับมันก็จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี กันประมาณช่วงมีนาเมษานะครับมันพวกนี้นักทุนต่างชาติที่จะมาดักปันผลเขาก็จะมาเริ่มทยอยเก็บหุ้นกันในช่วงมกราคมกุมภานี่แหละนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับก็อีก สิบห้า ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นแข็งแรงนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวานะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับ จากการที่เราเห็น SET Index เนี่ยมันปิดกระโดด สอง จุดตอน เอ ที ซี นะแล้วก็ volume เนี่ยนะครับไปดู Time Frame ห้า นาทีจะเห็นว่าไม้สุดท้ายเนี่ยมาแบบถาโถมแข็งแรงมากนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการสะท้อนว่าตลาดมีความมั่นใจว่าเฮ้ยพรุ่งนี้น่าจะดีนะก็เลยมี volume อัดเข้ามาเพื่อห่อหุ้นข้ามไปในวันพรุ่งนี้นะครับนี่คือเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ทำที่ว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ดีสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับส่วนประเด็นที่สองคือตอนนี้เราไปดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะอ่าตัวเลขไม่เลวเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์บวกกันอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบจุดอ่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะนะเมื่อคืนทำ all time high ไปแล้ววันนี้ฟิวเจอร์ยังบวกต่อเพราะฉะนั้นโอกาสทำ all time high ต่อของดาวโจนส์ในคืนนี้ก็มีต่อไปนะครับส่วนประเด็นที่สามในเชิงของเศรษฐกิจอ่ะตอนเช้าเนี่ยมีข่าวเล็กๆข่าวนึงซึ่งเป็นข่าวว่าเป็นข่าวที่ดีนะก็คือตัวของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของจีนนะที่เรียกว่าไคซิน พี เอ็ม ไอ นะปรากฏว่าตัวเลขออกมาที่ ห้าสิบจุดเก้าศูนย์ นะซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยเพราะว่าเดือนที่แล้วนะมันอยู่ที่ สี่สิบจุดเก้า ไงคือการที่ตัวของ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตต่ำกว่า ห้าสิบอ่ะแปลว่าไม่ดีนะแปลว่าภาคการผลิตเศรษฐกิจมันกำลังหดตัวแต่การที่กลับออกมารายงานที่ ห้าสิบจุดเก้า ได้ในเดือนธันวาคมน่ะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะแปลว่ากลับตัวแล้วนะของประเทศจีน อ่ะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีซึ่งคืนนี้เนี่ยสี่ทุ่มนะครับที่อเมริกาก็จะมีการรายงานตัวเลข พี เอ็ม ไอ ด้วยด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าของอเมริกายังออกมาในมุมตั้งที่เป็นเชิงบวกต่อเนี้ยก็น่าจะเป็นแรงหนุนให้ดาวโจนส์น่าจะทำ all time high ต่อแล้วก็จะผลักดันให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเดินหน้าต่อได้นะครับเพราะว่าอะไรต้องไม่ลืมนะอเมริกาเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกจีนเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกนะครับ พี เอ็ม ไอ จีนเดือนธันวาออกมาดีละกลับมายืนเหนือห้าสิบจุดได้ละอ่าอเมริกาค่าคืนนี้ดีต่อสองแรงแข็งขันนะครับ twin cam สิบหกวาล์วแบบเนี้ยเศรษฐกิจโลกก็น่าจะดีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นบนโมเมนตัมแบบนี้นะครับปิดสวย volume อัดมาดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้บวกเขียวปีเลยนะครับตัวของตัวเลขเศรษฐกิจ พี เอ็ม ไอ จีนออกมายอดเยี่ยมนะครับอเมริกามีลุ้นว่าจะดีต่อเพราะฉะนั้นสามประเด็นนี้ผมคิดว่าน่าจะผลักดันให้ตลาดหุ้นบ้านเราพวกนี้น่าจะต้องสดใส ได้ต่อนะคิดว่าไปต่อนะคราวนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่าแหมวันนี้คือบางคนอ่ะหุ้นแบบพอร์ตเขียวขจีเลยนะแต่บางคนพอร์ตไม่ค่อยขยับเลยเพราะว่าหุ้นน่ะนะครับไปอยู่ในหุ้นขนาดเล็กซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมก็บอกว่าไม่ต้องน้อยใจนะคือมันเป็นรอบนะครับคือหลักของหุ้นน่ะเวลาตลาดมันมันเริ่มมี direction ที่ชัดเจนว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ยนะครับหุ้นน่ะนะครับมันจะต้องมีลำดับการเล่นนะครับงั้นเวลาที่ตลาดมันมั่นใจแล้วว่ามันกำลังจะเดินหน้าเนี่ยลำดับการเล่นน่ะมันจะต้องไปเริ่มที่หุ้นหลักหุ้นใหญ่ก่อนแล้วค่อยตามไปที่หุ้นรองแล้วก็หุ้นเล็กนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่ากลัวที่จะเมาหมัดนะไม่เป็นไรนะครับก็อยู่เฉยๆก็ได้สำหรับคนที่มีหุ้นเล็กนะรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันก็ดึงหุ้นเล็กหุ้นกลางขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นยอดฝีมือนะถ้าขยับได้ทันสลับสลับหุ้นได้เก่งก็ก็ว่ากันไปแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องสลับหรอกอยู่เฉยๆก็ได้เดี๋ยวมันก็เป็นจังหวะที่ หุ้นเล็กนะมันจะต้องดึงขึ้นมานะครับโดยแนวต้านถัดไปของ SET Index เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะมันก็มีรันเวย์อีกพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหุ้นใหญ่มันไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวครับพอมันเริ่มตึงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะวนเอาหุ้นเล็กดึงขึ้นมาเองก็ไม่ต้องน้อยใจนะอ่าโอเคนะก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับรวมถึงสปอนเซอร์ด้วยนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้วันพุธเนาะประมาณสักค่ำๆแล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ